เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับเกมที่ผมอะได้ทำการแปลเพลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ประเด็นมาตรงที่ว่าคือผมอะก็เล่นเกมนี้ด้วยเช่นกันนะผมเกมนี้มีชื่อว่า Memento Mori นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นอะคือผมมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเกมเนี้ย มันอาจจะเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับผมในบางเคสเลยว่าได้นะครับผม ก็สำหรับเกมเนี้ย มันทำให้ผมนึกถึงอะไร หลายๆอย่างด้วยละกันนะครับผมก็โดยอย่างแรกนะผมก็คือเรื่องรูปร่างของตัวอนิเมะ ซึ่งตัวอนิเมะส่วนใหญ่ของเกมเนี้ย มันจะดูแบบว่า เบสิกหน่อยสำหรับเกมบางเกมนะแต่เกมนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามันใช้ภาพเป็นสีคล้ายๆเหมือนสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำเลยว่าได้นะครับผมก็เลยทำให้แบบว่ามันดึงดูดของความสนใจเลยได้ว่าแบบ คือมันสุดๆแล้วอะนะครับผมคือมันสุดยอดแล้วเช่นกันนะผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีรูปแบบของอ่าการจัดอาวุธแล้วก็มีรูปแบบของรูนแล้วก็มีหลายๆอย่างด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีหลังนะผมแต่ถามว่าเกมนี้ผมทำไหมเอาจริงๆนะคือผมอยากทำมานานแล้วแต่มันมี ส่วนเกี่ยวข้องก็คือหนึ่งคือเรื่องของลิขสิทธิ์นะผมลิขสิทธิ์นะที่นี้คือเพลงอ่ะส่วนใหญ่นะ มันจะไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์ก็จริงแต่มันจะมีบางเพลงที่ติดลิขสิทธิ์โดยเช่นกันนะผมซึ่งตัวอย่างนะครับผมเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่นะก็จะมีหนึ่งนะครับผมคือ Everglow Everglow จะเป็นของน้องลิดานะผมก็คือน้องคนนี้นะครับก็แน่นอนล่าสุดมันก็ เปิดแล้วไงเนี่ย Everglow ที่ผมแบบใช้อ่าวอลลุ่มอ่ะแบบเบาเสียงแบบเบาเสียงอยู่นิดหน่อยอ่ะนะครับผมเพื่อป้องกันป้องกันลิขสิทธิ์อย่างเดียวอ่ะตรงๆเพราะว่าแบบ คือเสียงเพลงอ่ะแม่งก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์ดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่าจะมีแผนว่าจะแปลไหมคือผมว่า น่าจะมีแผนที่จะแปลเพลงนี้เช่นกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาอธิบายส่วนประกอบนะผมซึ่งส่วนประกอบของเกมนี้มันจะมีหลักๆอ่ะมีอยู่แค่สามจุดด้วยกันนะผมย้ำแค่ว่าส่วนประกอบหลักๆนะเอาหลักๆเลยก็คือหนึ่งจะมีระบบของ Quest นะครับผมซึ่ง Quest Main Quest ต่างๆอ่ะ Main Quest ต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกของด่านเนาะที่แบบว่าเราก็บุกตะลุยด่านเหมือนแบบทั่วไปนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าจัดวางแผนของแต่ละสายนะครับผมว่าสายนี้เล่นยังไงสายนี้เล่นยังไงสายนี้เล่นยังไงนะครับผมแล้วก็จะมี ส่วนของระบบของ Tower Infinity ด้วยก็คืออ่าเป็นหอคอยไร้ไร้ขีดจำกัดนะครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่ มันเลยปลดให้มาหมดทุกด่านเลยว่าได้นะครับผมโอเค ส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่สองนะครับผมส่วนที่สองก็คือเป็นเป็นส่วนของ character นะครับผมก็ส่วน character จะสังเกตได้ว่าจะมีเอ่อไอคอนของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะผมก็ซึ่งไอคอนตรงนี้ก็คือไอคอนน้ำก็คืออ่าเป็นไอคอนของอาโซอาโซน่าจะแปลว่า เดี๋ยวผมขออนุญาต search เน็ตก่อนนะผมว่าคำว่าอาโซแปลว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าผมก็คือแต่ที่ผมเห็นอ่ะมันคือเอ่อธาตุน้ำด้วยไงก็เลยแบบไม่น่าแบบแปลกๆอะไรนะครับผมโอเคอโซก็แปลว่าเหมือนเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันมันมันเหมือนเป็นธาตุน้ำนะแปลว่าสีฟ้านะครับผมอโซแปลว่าสีฟ้าก็คือเหมือนเป็นธาตุน้ำนะครับผมส่วน Crimson แน่นอนสีแดงนะครับผมก็คือเป็นธาตุของเปลวเพลิงนะครับผมก็คือเป็นธาตุแบบเป็นธาตุแบบเปลวแบบสุดๆอะเปลวเพลิงนะครับผมธาตุสีเขียวนะผมก็แน่นอนว่าเป็น emerald นะครับผมเป็นธาตุมรกตนะครับส่วนธาตุ amber นะผม amber ก็คืออัมพันธ์นะครับผมเป็นธาตุของอัมพันธ์ส่วนแสงกับมืดอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเขียนยังไงแต่ส่วนใหญ่สังเกตดีๆว่าเวลาจะเป็นแสงกับมืดเขาจะเขียน The Witch นะครับผมสังเกตดีๆว่าจะเขียนว่า The Witch ไว้กำกับนะครับผมว่าเป็นแม่มดแบบไหนเลยว่าได้นะครับผมโอเค ก็สำหรับนี่คือส่วนที่สองนะผมคือส่วนของระบบธาตุส่วนสุดท้ายนะผมที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าแม่งเป็นส่วนที่รู้สึกมันน่าภูมิใจตรงนึงก็คือเป็นส่วนระบบของเกียร์นะผมเป็นส่วนระบบของส่วนเกียร์ทั้งหมดเลยก็คือส่วนเกียร์ส่วนพวกเนี้ยเนี่ยผมขอเรียกรวมว่าเป็นส่วนเกียร์เลยแล้วกันนะครับผมคือมันเป็นระบบที่รู้สึกว่าแม่งต้องใช้ puzzle แบบกูต้องแบบมานั่งหาไอ้พวกคุณจงคุณแจอะไรบ้างบางทีของแบบ คือของในเกมเนี้ยเอาจริงๆนะ ไม่ต้องหวังว่าเอ้ยของดีนะ ลืมไปได้เลยครับผมของดีมันไม่ดีมันมันมีขีดจำกัดของมันอยู่เช่นกันนะครับผมก็สำหรับเกมเนี้ยสิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่หายากที่สุดมันไม่ใช่ออฟแดงนะ คือต่อก่อนอ่ะเออผมยอมรับว่าออฟแดงแม่งหายากแต่ที่จริงไม่ใช่ครับผมไอสิ่งที่หายากจริงๆนะครับผมณตอนเนี้ยคือสำหรับผมนะสำหรับผมตอนนี้ก็คือเรื่องของ อ่าน่าจะเป็นเรื่องของเพชรอะพวก diamond นะครับผมเพราะว่าผมไม่ผมจะใช้ diamond แบบคือส่วนใหญ่นะจะใช้ diamond ในการปลดด่านและล่าสุดเกมแม่งค้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมานะครับโอเคกลับมาในรูปแบบของหน้านี้แล้วกันนะครับผมคือส่วนที่ผมรู้สึกว่าที่ผมรู้สึกว่าเพชรอีกของที่หายากก็คืออีพวกตระกูล diamond นะครับผมคือถึงขั้นแบบว่าเออต้องเติมอ่ะคือถึงขั้นต้องเติมรู้สึกผมจะเป็นเอ่อ วี ไอ พี สี่ แล้วนะครับผมผมเห็นบางคนเขาเติม วี ไอ พี ห้า หกถึงเจ็ดก็มีนะครับผมคือแบบคือถามว่าทำไมต้องเติมเพราะว่าแน่นอนว่าการที่คุณจะได้ตัวละครพวกนี้คือบางคนบอกว่าเออหาเพชรได้ ใช่ มันหาเพชรได้ แต่ก่อนอ่ะ มันหาง่าย หลังๆนี่คือ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว เอาตรงๆ สำหรับผมนี่คือ โอ้โห มีปวดกระบาลบ้าง บางทีถึงขั้นดองเพชรอ่ะ คือเราต้องดองเพชรว่า เออ กูจะเอาตัวนี้นะ จะเอาตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดอะที่ผมสุ่มตัวเนี้ย สุ่มของ ฟอร์ติน่า เออ ผมก็รู้สึกว่าตกใจเหมือนกันนะ แบบจู่ๆมันก็ให้ ฟอร์ติน่า มา ทั้งๆที่ผมอยากได้ตัวที่แบบเอาไปตีบวกของน้อง เอ่อ แอมเลตนะครับผม น่าจะเป็นน้อง แอมเลต นี่ น้องคนนี้ครับผม คือถือว่าเป็นตัวละคร เอาจริงนะ เป็นตัว main ผมแหละ ตอนนี้คือเป็นตัว main เลยว่าถ้าผมเป็น แอมเลต สัตว์ คือตอนแรกอะผมจะปั้น เอ่อ ฟลอเรนซ์ แต่ว่า ฟลอเรนซ์ ผมพูดเลยว่าน่าจะปั้นไม่ไหวแล้วนะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกจะมาทางด้านของ แอมเลต แล้วก็มาทางด้านของ คอตี้ นะครับผม คอตี้ ก็ ถือว่าเป็นตัวรองเลยว่าได้นะผม คือปกติผมก็ไม่เคยเล่นคอตี้นะ แต่ผมเห็นใน อ่า เขาเรียกว่าในเพจ หรือว่าในแบบ community ใช้ตัวนี้กันเยอะมากนะครับผม โอเค แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือเขาไม่ค่อยใช้โอลิเวียนะครับผม ซึ่งผมว่าโอลิเวียน่าจะ คือผมว่าโอลิเวียสำหรับผมนะ คือดี ผมว่าโอเคอยู่นะ เพราะโอลิเวียมันสามารถให้ buff ให้อะไร ให้แบบ shield ตามค่า แอค ให้ค่าอะไรของมันเพิ่มโอกาสติด critical อะไรประมาณนี้ผมว่ารู้สึกแบบ เออ มันไม่เชิงว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เชิงว่าติด critical คือเหมือนแบบ อ่า เพิ่ม อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดเราสามารถลบศัตรูได้เพิ่ม critical นะครับผม ให้กับ อ่า เขาเรียกว่าให้กับผู้เล่นสูงสุดเนาะ ก็คือคู่ที่มี แอค สูงสุด ก็รู้สึก แอค สูงสุดของผมก็คือ แอมเลต นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ผมก็เกรียนอยู่เหมือนกันนะ เออ น่าจะเพิ่ม แอค ให้น้องเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ส่วนที่สามก้อนเป็นส่วนเกียร์ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำผม ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของ quest ทั้งหมดก็คือส่วนของ quest แล้วก็การผจญภัยต่างๆ ส่วนที่สองนะครับผม ก็เป็นส่วนของ เอ่อ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของ rune นะครับผม ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนของเกียร์นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยว่าได้นะครับผม ที่จริงเกมนี้ผมอาจจะ อาจจะมี แววว่าอาจจะ cast นิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมอยากจะลองปลดเสาด้วยไง เผลอๆอาจจะมีการสุ่มตัวละครแบบเผลอๆสุ่ม สามพัน แค่เนี้ยแล้วก็ไปละ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบว่า อืม คือผมอะ คือผมเห็นคนอื่นอะเขาเล่นจนแบบ เอ่อ เลเวล สิบเจ็ด สิบแปด เลยว่าได้นะผม นี่คือผมเล่นมาแค่เดือนเดียวเองนะ เดือนเดียวเองนะ ถึง สิบเอ็ด ถึงยี่สิบอะ ถือว่าดีอยู่นะ อันนี้ถือว่าดีเชื่อว่าได้นะผม คือเกมเนี้ยคือต้องอาศัยความอดทนอะสูงพอตัวเลยว่าได้นะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม เดี๋ยวจะมาอธิบายมาเพิ่มแล้วกันนะครับผมว่าความสามารถพิเศษของแต่ละตัวเป็นยังไง ซึ่งผมว่าในเนี้ยต้องมีคนเล่นแน่นอน เพราะขนาดตอนที่ผมแปลเพลงไป อ่าตอนที่ผมแปลเพลงไปยังมีคนมารู้สึกว่าน่าจะมาดูเนาะผมก็รู้สึกว่าผมก็อยากรู้ว่าตัวละครของแต่ละคนอ่ะเขาเล่นตัวอะไรบ้างและทำไมเขาถึงชอบเล่นตัวนั้นนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพลงนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะเป็นวันปีใหม่เนาะอ่าก็ สุขสันต์วันปีใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะที่ได้เป็นการ cast วันปีใหม่เออมาแบบเปิดประเด็นเลยมามาถึงเกมแรกก็ Memento Mori เลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ